ไม่ทรงค่ะพี่น้องผู้ถ่อมเสียงเฮาค่ะตั้งเสียงโตเจอซองเปิงกัดเย็นอยู่ค่ะเนาะเมื่อในวันที่15เดือนจุนปีคริสต์2เฮงปลาย12ปีได้2เฮงปากปลาย6นี่เลือน7ลอง11คำวันศุกร์ห้องปล่อยเสียง RFA เตขับหมายปล่อยเสียงไฟได้อยู่ออใจหีพงค่ะเตข่าวปอดห้องออนตั้งค่ะแล
ออกค่ะแกมหูเป้า3คอมตีฝ่ายสร้างการงานรองน้ำเย็นเมืองโฮมตุ่มผู้เต็งจ่อยินลิกถึงปาฏิมาสูงจึงได้ตับซึกจึงได้ SSPP SSA งงุนวานให้ลิกนั่นเตรียมหมอกปังถึงว่าหลังวันที่20เดือนในเฮงงงุนวานให้ส่งตัวแดนกว่าในบิดอพบอุบคับขึงรองน้ำเย็นให้ขึ้นสร้างขึ้นสูงเลือเก่าภูมิจันงงุนวานให้เจ้าหนึ่งลาปาฏิมาสูงจึงได้ตับซึกจึงได้ในตั้งแต่ตกลงได้เจอกึดยื้อกันตั้งหลงปองจึงมานมาเมื่อวันที่28เดือนจันยายโหปีในมาต่อยามเหลียวได้เป็นปังตึกกันขึ้นอ่ำย้อม17ปอกกำนำฝ่ายซึกมันเตยื้ออันตั้งฝ่ายจับซึกจึงได้แต่แกดเคตัวก้วยว่าไหนปังตึกอันเป็นกำนึงสุดแต่เมื่อวันที่6เดือนจุนในเป็นในเอิงเมืองเย็นเจเวียงนำตูจึงได้ปอดห้องฝ่ายซึกมันตาย3ก้อป้าจันขุนซึกหลงก้อหนึ่งว่าไหน
ตั้งแต่โฮเลินในมาคอมมดีฝ่ายเจ้าคือเลสร้างรองงำเย็นของลงปองจึงอันมีพ้องเต้นเขาเข้าห่มขอดพอดไว้นั่นลงถามกลางใจก้นเมืองเกี่ยวกับรองงำเย็นและตั้งหันถึงก้นเมืองมีเหนือเปิงเงาปึ้งเมือง2เฮงปลาย8จึงหือ อู้เต็งสอออนโหลงปืนดีเจเมืองเคียงเมืองขางดังตึงเจแก้งใส่เป้านับพ้องแต้นจื้อคือทงว่าอยู่ซ้ำออนโหลงปืนดีเนอจึงได้ปอดจานย่างแหลงปากกือปะโกดังตึงนำเกียวเข้าตั้งนั้นก้นเมืองตุกย้อนให้พ้องแต้นตั้งหลายอุบลัดปันในสภาลองว่าเงินเขาเจเมือง 50% นั้นเฮาเจเมืองไหลปันลงบองจึงเงางุ้น 50% ก้วย
อันลงปองจึงเนปิโตปันตื้อตั้งลงปองจึงเมืองใต้เก็บขอนซ้ำขอนการก้าขายจอมคูจอมเว้งเก็บขอนการก้าลายเล็กน้อยแหล่พักตูก้าขายอ่อนซื้อแหลนลิ้นเหมือนหนังคู่เฮคู่ตื้นเหนือน้ำเหนือลิ้นเนื้อจึงใต้เส้นตั้งก้าเหย่อขายลงซ้ำลงปองจึงในปิโตกุ้มกำกำซื้อลองตั้งซื้อในเฮ็ดเฮาลงปองจึงใต้อ่ำจุกมันในห้างก้อยในพ้องแต้นเจ้าหนึ่งลาเมื่อเห็นก็ปาก40 41ปานอังกฤษนั้นเงินเข้าลงปองจึงเมืองใต้มีอยู่58ล้านเงินรูปีอันไลเตอร์จ่ายปันคุณอังกฤษขึ้นซ้ำมีอยู่23ล้านรูปีเงินตาลงปองจึงได้ขึ้นอยู่35ล้านปลายเงินรูปีว่าไหน
ตั้งแต่เอาวันที่15ในกว่าลงบองจึงมันเตปืนเพเตเจอเงินไหวหมื่นวันในแลตั้งเอาวงป่นมาการก้าขายขันกุ่นขึ้นขันแลกเงินมานตกตุ้มย้อน การก้าขายปอดหมูเจนำคำตั้งปอดแหลนลินไทยตาคิเล็กแม่สาย ขันแลกเงินปอดแหลนลินเขเงินมัน1ปากยะยามไหล8เยียนเงินเขนั้นยามเหลียวลงถึงหิม7เยียนก้วยฝ่ายแลนลินไทยก็ ลงเหมือนกันก้อยกะอำป้อเปิงกันแห้งเหมือนแดนดินเขในปอกาแดนดินเขาลาด
ในปี2011 2012ในตับซึกเมืองว่าพ่อโฮม UWSA ซื้อเลยกองกลางกูเซนเซนที่เมืองโคเรียห้องตู้คอนเทนเนอร์อำย้อม42ตู้โตรัดเมืองเวียดนามดังลาวผู้จำเจอก้นกาก้อนหนึ่งลาดฝ่ายหนึ่งเมื่อหางเลือนมอสนั่นผิวหาหมูเมืองขากเจ้าซึกหลงเต้นไหนวินย่ำหลอกเงือจุ้มว่าดังจุ้มเมืองลาวาสู้เขาอ่ำตาหอมแห้งฝึกซึกซื้อกองกลางเมืองหิมหอมย้อนอ่ำเจอกาปานเอาแห้งซึกหล่อตึกกันพวกเคยเหตุการณ์เมืองก่อกึดการซึกตั้งปาตีเข้าอบโอกันเนื้อสภาลุดต่อวันไหนฝ่ายหนึ่งซ้ำหลอกเงินว่าปอเตเอาแห้งซึกปัดกันจุ้มกึดซึกตื้นอ่ำสู่ไรตับซึกหลงปองจึงมันย้อนว่าซึกมันมีเครื่องกองกลางคึดกาปานเครื่องวินยื้อซึกก่อแสนเข้มปอยินเสียงเฮวินซึกตีเก้งตุงโตเฮวินป้อมือปล่อยหมากใส่งงุน UWSA ปังสร้างเยาวันไหน
จุ้มตรงหนึ่งในตรงวงใต้ CBO นอกเมืองในเมืองจึงได้16จุ้มหบอุบกุมกันเกี่ยวกับรายการเมืองการกึดยื้อสร้างรองงำเย็นอุบโอกันในเกียงใหม่ตีหนึ่งเข้าตั้ง2วันทับกันถึงมาวันที่12เฮ็ดปางซับแจงข่าวเกี่ยวกับรองในเสผู้คานปากตังโต16จุ้มใจคือเสียงลาดว่า
อันเฮาคาปันข้ออันถึงไว้ได้เพราะว่าที่เฮ็ดงำเย็นจะสั่งแต่มันซึ่งมาเฮาก็ถูกดีถอยตับเฮานั่นน่ะนะคนเมื่อไรทบยาตั้งอยากปือแต่ขอนก็เลยปันน้ำไม้เขานั่นน่ะเนาะถูกซิมให้ซิมดินซิมนาใครผูกอย่างก็มันเลยผูกนั่นน่ะนะ
ลูกจุ้ม16จุ้มนั่น จุ้มนางยิงไตสวนจุ้มก้นหนุ่มไตจุ้มสื่อข่าวจุ้มสิ่งแวดล้อมจุ้มป้ายอยู่ลีจุ้มป้ายปิญญาจุ้มฝ่ายปกป้องจุ้มเจ้าให้เจ้านะจุ้มปกป้องหมู่วานจุ้มสุนไหลก้นจุ้มฟิงเงลิกลายไต จุ้มก้นเหตุการณ์เจียมเจอใน
ข่าวเงาฝ่ายได้ตอนดาวงในสุดยอดที่ในออ